ครูคะนะครับปัจจุบันนี้ hurt ท้อ fail นะครับใช้ชีวิตประจำวันยากมากค่ะนะครับอกหักค่ะคุณรู้ไหมครับว่าคนที่ อกหัก ซึมเศร้า ท้อ fail กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ต้องเป็นกังวลไปส่องแฟนเก่าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทรมานขนาดไหนครับ และมักจะอธิบายกับชาวบ้านว่าเอ้ยเปล่าหรอกฉันไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับฉันไม่เคยคิดถึงมันเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับแต่จริงๆอยู่ที่บ้านร้องไห้หลังตู้เย็นครับวิธีการแก้นะครับ หนึ่ง สิ่งที่คุณต้องทำกันเลยครับ อย่าพูดถึงอดีตอีก ถ้าต้องการผ่านไปเร็วๆกับสอง อย่าถามว่าเมื่อไหร่ จะหาย เพราะคนที่จะหายจากอาการอกหัก มันเกิดจากการที่ไม่ได้ไปโฟกัสที่เวลา เวลาที่คุณพยายามถามว่าเมื่อไหร่จะหายเนี่ยนั่นอ่ะคุณกำลังยืดเวลาออกไป นะเพราะคุณจะรู้สึกว่าทำไมมันทรมานจังเลยทำไมมันเจ็บปวดจังเลยครับ สามนะครับ คุณ จะต้องแก้วิธีการคิดข้างในเพราะว่าคนที่กำลังปวดกำลัง ซึมเศร้าท้อเฟลตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามีคนผิดอยู่ในนี้ ในสถานการณ์ตอนนี้มีคนผิด ถ้าไม่เขาผิด ก็เราผิด ถ้าไม่เราผิด ก็เขาผิด นะครับ คุณรู้สึกว่ามันมีมันมีคนผิด และอีกอย่างครับ คุณกำลังหาคนมารับผิด ในสถานการณ์นี้ครับ ในขณะที่เรากำลังหาคนรับผิด เราก็ไม่อยากสูญเสียเขาไปเช่นเดียวกันครับคือความคิดของคุณมันตีวนมั่วกันอยู่ตอนนี้อยากเลิกก็อยากเลิกไม่อยากเลิกก็ไม่อยากเลิก นะครับตอนแรกก็โกรธอ่ะแต่ตอนนี้ก็อยากให้กลับมา ตอนแรกก็ เลิกกันไปก็ดีแต่ตอนนี้ รู้สึกว่า เสียดายเวลาที่ผ่านมานะครับคือความคิดของคุณมันตีวนกันครับ นะครับเอ่อครูคมแก้นักเรียนประเภทนี้ที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับอยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหัก ครูคมการันตีครับถ้าคุณเรียนคอร์สจบความเศร้าของคุณจะหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณจะเข้าใจวิธีการทำงานของสมองตัวเอง คุณบอกว่าฉันต้องการลืมต้องการลืมต้องการลืมแต่จริงๆหน้าที่สมองมันทำหน้าที่จำ อันไหนยิ่งอยากลืมมันยิ่งจดจำครับ นะครับและความคิดเหล่านั้นจะจองจำให้คุณเป็นทุกข์เป็นปีๆครับ นะครับอันนี้ก็ไปทบทวนกันเองนะครับอยู่ใน คอร์สปลดล็อกอกหักนะครับโอเคไหมครับนะ